สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีสิงห์กับชาวลัคนาสิงห์ในเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2564 ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม จนถึงวันที่ 15 กันยายนของทุกปีค่ะ คลิปนี้สามารถใช้ดูได้ทั้งชาวราศีสิงห์กับชาวลัคนาสิงห์ ในส่วนของลัคนาต้องใช้โปรแกรมโหราศาสตร์ไทยในการผูกดวงเพื่อหาลัคนานะคะ เช่นเกิด 22 เช่นคนที่เกิด 22 สิงหาเนี่ย ดาวอาทิตย์จะอยู่ที่ราศีสิงห์ แล้วถ้าไปเกิดช่วงประมาณ 10 โมงอะไรประมาณนี้ ลัคนาอาจจะไปอยู่ที่ตุลนะคะ ก็วันนี้จะใช้เป็นไพ่ทาโร่ ไพ่ ออราเคิล เราจะมาเริ่มดูดวงกันด้วยไพ่ทาโร่ก่อนนะคะ Queen of Pentacles Queen of Pentacles ขึ้นมาใบแรกเลยนะเนี่ย แล้วก็สี่ถ้วย Tower อันนี้เป็นไพ่ Thunderbolt สายฟ้าฟาด ยาสมุนไพร นักปรุงยา Justice The Sun Hangman 10 เหรียญ Queen of Wands สามดาบ ห้าถ้วย ราชาไม้ ตัวท่านอ่ะอาจจะแบบ มันเหมือนแบบ เขาเรียกแบบอารมณ์แบบเบื่อเบื่ออยากอยาก ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยท่านจะมีความรู้สึก เบื่อหน่ายกับสภาพแวดล้อมรอบตัวนะจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับสภาพความเป็นอยู่ มีความรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกเบื่อหน่ายในสภาพความเป็นอยู่ จะถูกนินทาว่าร้ายมีเกณฑ์ทะเลาะวิวาทกับเพื่อนจะมีเกณฑ์ทะเลาะ วิวาทเข้ามากับเพื่อนกับฝูงทะเลาะกับเพื่อนเก่าทะเลาะกับศัตรูทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานในบางคนอาจจะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานในบางคนอาจจะทะเลาะกับเพื่อนบ้านในบางท่านอาจจะทะเลาะกับเพื่อนเก่าในบางท่านอาจจะทะเลาะกับ เพื่อน ออนไลน์ทะเลาะกับเพื่อนในเน็ต อารมณ์มันเบื่อเบื่ออยากอยากอ่ะ คือท่านน่ะจะเป็นลักษณะ มีความรักต่างวัยเข้ามาจะได้แฟนที่อายุน้อยกว่า เป็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายเด็กกว่ากับผู้หญิงที่อายุมากกว่านะ จะมีปัญหารักต่างวัยเข้ามาหรือแฟนเด็กทำให้เดือดร้อนเพราะอะไรเพราะว่าในตำแหน่งความรักเนี่ยได้ไพ่ เนี่ยโดนจับแขวนห้อยหัวเลยเหมือนกับว่า ทุกข์มาก มีความทุกข์ทมและคมขมขื่นอะในด้าน ความรักนะในเดือนพฤษภาคมนะคะในด้านความรักเนี่ยท่านจะรู้สึกเหมือนตรอมตรมทุกข์ตรมระคมขมขื่นทุกข์ตมระทมขมขื่นก้ำกลืนฝืนทน แต่ท่านก็ยังรักตัวเองอยู่นะ อันนี้จะเป็นพวกเภสัชกรพวกยาสมุนไพร ท่านจะมีความสนใจในเรื่องการใช้ยาสมุนไพรเพื่อรักษาโรคการใช้ยาสมุนไพรป้องกันโรคโควิดการเรียนเกี่ยวกับพวกยาการเรียนเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรการนวดสปา และก็มีไพ่ ตาชั่งนะคะ นี่คือไพ่เนี่ย ตุลาการนะคะก็คือว่าชาวราศีสิงห์กับชาวลัคนาสิงห์ในเดือนพฤษภาคมจะมีปัญหาทางด้านกฎหมายเข้ามาค่ะจะมีปัญหาทางด้านกฎหมายเข้ามาจะเดือดร้อนวุ่นวายใจกับปัญหาทางด้านกฎหมายจะมีปัญหา กับคนหน้าตาดี จะมีปัญหากับคนมีชื่อเสียงจะทะเลาะกับคนหน้าตาดีท่านอาจจะทะเลาะกับนักกีฬาดังทะเลาะกับนายแพทย์ทะเลาะกับนักกีฬาที่มีชื่อเสียงทะเลาะกับดาราทะเลาะกับคนที่มีชื่อเสียง แต่เงินก็จะหาได้อยู่ค่ะ สามารถหาเงินหาทองได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ ท่านสามารถลอยตัวเหนือปัญหาได้ สามารถเอาตัวรอดได้ด้วยสติปัญญาที่มี สติปัญญาที่มีเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยเอาตัวรอดได้และ อาจจะต้องเลิกคบกับแฟนหรืออาจจะเป็นเกณฑ์ที่แบบ ทะเลาะกับคนรัก ทะเลาะกับคนรัก อาจจะมีการเลิกลากัน ทะเลาะกัน ท่านมีดวงจะทะเลาะกับคนรักเพราะเรื่องเงินเงินทองทอง ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อน ราศีสิงห์นะคะ เนี่ยนะคะ สิงโต ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนที่เกิดในราศีสิงห์เหมือนกัน นะคะ สุขภาพดีค่ะ แข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร ลูกแก้วดูดวง เทพสื่อสาร เป็นผู้หญิงที่คุยเก่งพูดเก่ง เป็นนักขาย เป็นแม่ค้า ความอุดมสมบูรณ์ คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เนี่ยจะได้เงินเยอะ มีเทวดาคุ้มครอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง จะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม Grace, Grace, Gratitude พลังงานของแบบนกอ่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนนกไนติงเกลอ่ะ พลังงานของเสียง ชาวราศีสิงห์กับชาวลัคนาสิงห์อ่ะท่านจะมี power พลังงานในการพูด นี่คือตัวแทนพวกไอเนี่ย แม่ค้า พ่อค้า นักร้อง นักข่าว นักพูด นักประชาสัมพันธ์ มีพลังชักแม่น้ำทั้งห้า พูดเก่ง คุยเก่ง พูดเก่ง ไม่ว่าจะพูดอะไรคนก็เชื่อ จะโม้อะไรคนก็เชื่อ สาลิกาลิ้นทอง มันพวกแบบสาลิกาลิ้นทองจะพูดอะไรคนก็เชื่อ จะได้รับความช่วยเหลือจากเพศ อันนี้เพศ support ก็เหมือนกับ มีคนมา support อ่ะ มีคนมา support คุณอ่ะ มีคนมาช่วยเหลือคุณ มีคนมา support คุณ อันนี้พลังของหมอดูค่ะ พลังของลูกแก้วทำนายนะคะ Crystal Balling นะคะ Crystal Balling ก็คือแบบเป็นพลังของหมอดูฝันแม่น หรือคุณอาจจะมี sense บางอย่างที่แรง ในเดือนพฤษภาคมเนี่ย คุณจะฝันแม่น ตัวคุณน่ะจะฝันแม่น เซนส์แม่น สิ่งที่คุณสงสัย สิ่งที่คุณสังหรณ์มักจะเกิดขึ้นจริง มีเซนส์ที่แม่นยำ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ นี่คือไพ่พระราชวังบนสวรรค์ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เฝ้าดูพฤติกรรมของคุณอยู่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ปลูกอะไรองุ่นอะไรแบบเนี้ย ขายอาหารมังสวิรัติ ขายผลไม้ จะได้กำไรดี ปลูกพืชขาย ปลูกสมุนไพรขาย ปลูกฟ้าทลายโจรขาย ปลูกกระชายขาวขาย รวย ปลูกโสม ปลูกเห็ดหลินจือ ปลูกสมุนไพรจะประสบความสำเร็จอย่างดีค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับท่านที่เป็นนักเรียน นักศึกษา นักศึกษาปริญญาโทหรือจะสอบรับราชการสอบผ่านหมดค่ะ ท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษาผลการเรียนจะออกมาดีค่ะ คนที่อยากจะเรียนต่อปริญญาโทก็มีสิทธิ์สอบชิงทุนได้หรือขอทุน คนที่อยากจะเรียนต่อปริญญาโทอ่ะมีโอกาสจะขอทุนผ่านด้วยนะ จะมีปัญหาเสียอกเสียใจทะเลาะกับคนรักความรักลุ่มลุ่มดอนดอน ความรักมันลุ่มลุ่มดอนดอนอะความรักมันไม่แน่นอนความรักมันเอาแน่นอนไม่ได้ มีดวงเกี่ยวกับการผ่าตัดเข้ามานะเอ๋ว่ามีเกณฑ์ไปทำฟันมีเกณฑ์ไปหาหมอฟันมีเกณฑ์ผ่าตัดมีดวงที่ตัวคุณน่ะมีดวงที่จะต้องผ่าตัดเข้ามานะคะ จะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว มีเกณฑ์จะได้ไปกินเหล้าไปกินเลี้ยงนะคะ ซึ่งคุณชอบด้วยคุณเองก็ชอบ การเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้นค่ะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวก อันนี้นะจะเป็นพวกขายพวกเครื่องสำอางค่ะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับขายเครื่องสำอางขายเสื้อผ้าขายกระเป๋าขายเครื่องสำอางขายเสื้อผ้าเนี่ยตีไข่แตกค่ะ รวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจร้านค้าออนไลน์อ่ะก็จะได้เงินค่อนข้างดี ทีนี้เรามาดูกันต่อด้วยไพ่ออราเคิลนะคะ ได้ไพ่นักโทษ เทวดาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นไพ่บอดี้การ์ดก็ได้นะ ได้ไพ่เทวดาประจำตัว หรือบอดี้การ์ดส่วนตัว มีเทพคุ้มครองค่ะมีเทพคุ้มครอง การให้ความรัก ความเจ็บไข้ได้ป่วย การเดินทางไปต่างจังหวัด การเล่นพนัน มีการเดินทางแล้วก็จะได้เงิน ชาวราศีสิงห์กับชาวลัคนาสิงห์มีดวงถูกหวยค่ะมีดวงถูกหวย เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นไพ่ ได้ตังค์เพราะว่านี่คือ ไพ่ Rich Man ค่ะไพ่มหาเศรษฐี มีดวงเรื่องการพนันค่ะเนี่ยเล่นไพ่เล่นพนัน มีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างจังหวัด มีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านจะได้รับความรักนะคะท่านจะได้ความรัก คือตัวท่านน่ะจะได้รับความรักจาก เพื่อนครอบครัวพ่อแม่สามีภรรยาท่านจะอันนี้เขาเรียกว่าการได้รับความรักนะ ท่านจะได้รับความรักจากครอบครัวจากเพื่อน ได้รับความรักจากเทวดาประจำตัวได้รับความรักจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีคนคิดร้ายค่ะ ให้ระวังจะถูกมิจฉาชีพเข้ามาตีสนิทเพื่อปอกลอกให้ระวังจะถูกมิจฉาชีพเข้ามาตีสนิทเพื่อขอเงินนะคะ ทีนี้เรามาดู เซียมซีกระดาษกันนะคะ เรามาดูเซียมซีกระดาษกัน ได้ไพ่หยุดชะงักเจ็บไข้ได้ป่วยนะ มีเกณฑ์การทะเลาะวิวาทค่ะ ไพ่บอกว่าคุณควรระมัดระวังคำพูด ถ้าหากคุณไม่ระมัดระวังคำพูดเนี่ย คุณอาจจะถูกฟ้องในคดีหมิ่นประมาทได้ ความปรารถนาของท่านจะเป็นจริงแค่ครึ่งหนึ่ง ในด้านความรักเนี่ย คือคุณน่ะกับแฟนเนี่ย เป็นเรื่องของความลุ่มหลงในเรื่องเซ็กส์มากกว่าความรัก ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ย เป็นในเรื่องของตัณหาราคะ มากกว่าเรื่องความรัก คุณมีเกณฑ์จะทะเลาะวิวาท มีศัตรู มีความขัดแย้ง จะทะเลาะกับคนรักเพราะเรื่องเงิน ให้ระวังคนมาเอาเปรียบ และที่สำคัญให้ระวังโจร ขโมย สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยจะมีเพศตรงข้าม ซึ่งเป็นคนจริงใจใส่ซื่อเป็นคนดีๆมาชอบ สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยจะมีคนนิสัยดีๆมารักมาชอบ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยท่านมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วย จะต้องเสียเงินค่ายา เสียเงินค่าหมอ เป็นช่วงที่การเงินเนี่ยเหมือนกับว่ามีเรื่องรายจ่ายเข้ามา เรื่องการเงินเนี่ยมันก็มีรายได้เข้านะ แต่รายจ่ายมันจะเยอะกว่ารายได้ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกสาวสวยน่ารัก หากท่านแต่งงานแล้วมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้ลูกสาวนะคะ ภรรยาของท่านอาจจะท้องหรือท่านจะตั้งท้องลูกสาว สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยจะเจอคนที่นิสัยดีค่ะ เป็นคนซื่อสัตย์ สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยจะมีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่ เป็นคนนิสัยดี เป็นคนเงียบๆ ซื่อสัตย์อ่อนโยน เป็นคนที่พูดไม่เก่ง แต่รักใครรักจริง เป็นคนที่จิตใจอ่อนโยน แต่เป็นคนที่พูดไม่เก่ง หน้าตาไม่หล่อ แต่ก็เป็นคนที่เหมาะสมกับคุณและสมควรจะได้รับความรักกับคุณ คุณจะมีโชคลาภแผนการงานต่างๆดี หากท่านมีแฟนแล้วนะคะ ดวงในช่วงเดือนพฤษภาเนี้ย มีเกณฑ์สูงมากในการตั้งครรภ์ หากท่านอยากมีบุตร ก็ให้ขยันทำการบ้านหน่อย ในเดือนพฤษภามีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ลูกสาวสูงมากค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ก็ให้ไลน์ติดต่อมา ท่านใดที่เข้ามาดูดวงในคลิปนี้เอ๋อยากขอความกรุณานะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วยค่ะ